สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ร่วมพูดคุยกันถึงมาตรการการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนตีกันนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าปัญหานี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาสังคมที่หลายภาคส่วนเองก็พยายามที่จะช่วยกันแก้ปัญหาที่ผ่านมาเองไม่ใช่ว่าหน่วยงานต่างๆนั้นจะนิ่งดูดายนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเนื่องจากเหตุผลและปัจจัยต่างๆมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานี้ได้แล้วก็ทำให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไม่ยั่งยืนดังนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะอีกหนึ่งบทบาทสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนตีกันว่าจะมีมาตรการเข้มข้นออกมาอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสถาบันไหนมีเด็กนักเรียนที่ยกพวกตีกันหรือว่ายิงกันจะมีการสั่งปิดหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านเลขาธิการสช.กันนะคะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้า อยู่ดีมีสุข สังคม ประเทศชาติ สงบ ร่มเย็น